สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้ขอเสนอตอน ฮิรางานะเรนชูนะครับ มาฝึกเขียนฮิรางานะกันอีกแล้ว ครั้งนี้ก็จะเป็นยงโนะคาโซยคาตะวิธีการนับสี่นะครับฮิรางานะโอนาโซริมาโชก็เขียนฮิรางานะด้วยกันนะครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เริ่มต้นจากโย โยเนี่ยเขียนจากตรงนี้นะครับ เขียนออกไปก่อนนะ แล้วค่อยขีดลงนะครับ อันนี้อาจจะเขียนผิดกันหลายคนนะเนาะ เรียบร้อย ซื้อเล็กครับ ซื้อโค้ง เสร็จแล้วก็ซื้อใหญ่ โอเค อ่านออกเสียงว่ายศซึ ยศซึนะครับ ก็คือสี่อันนะครับ ต่อ โยอีกแล้ว โค้งไป แล้วก็อื้น ถ้าฝึกเขียนบ่อยๆ มันจะจำได้ง่ายขึ้นนะครับ แนะนำให้เขียนตามนะ แล้วก็โค ยงโกะ ยงโกะนะครับ ก็คือสี่ชิ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแหละ จะสี่ชิ้นหรือสี่อันมันก็ไม่ต่างกันนะเนาะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ไปต่อ โยะยังอยู่ในโยะเหมือนเดิม เห็นไหม ทีนี้เราก็จะไม่ลืมแล้วว่าโยะมันอ่านยังไงเขียนยังไง เพราะว่าโยะเยอะมาก แล้วก็เอิ้นขีดลงมา ขึ้นนิดนึง โค้ง ตัวอื่นก็เขียนบ่อยนะเนี่ย ต่อไปโฮ ชึบกระดกนิดนึงนะครับ แล้วก็ขีดหนึ่ง ขีดอีกอันนึง แล้วก็เล็งตรงกลางนะครับ ขีดลงมา โอ้สวย อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ นะ แล้วก็เอิ้น ชุบ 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 โอเค ก็จะอ่านออกเสียงเป็นยงหง ยงหง นะครับ ก็คือสี่แท่งนั่นเองนะครับ ต่อ เรายังอยู่ในโยะอยู่นะครับ ขีดลงมา โค้ง ชุบสวยๆสวยๆโอเค แล้วก็เอิ้น แล้วก็มะ ทะลุลงมานะครับ แล้วก็อี อ่า อันนี้อ่านออกเสียงว่าย่งใหม่ ย่งใหม่ นะครับ ก็คือสี่แผ่นนั่นเองนะครับ ต่อนะ ปุ๊บเปลี่ยนละเป็นชิ ขีดครั้งเดียวยาวแล้วก็ตวัดขึ้น นะครับ แล้วก็ตัวนี้คะ คะจะเหมือนเลขสี่กับหัวเนาะ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็จะมีสองขีดนี้ แสดงว่ามันต้องเป็น งะนะครับ แล้วก็ซึ ซึโค้ง อ่า ก็จะอ่านเป็นชิงาสึ ชิงาสึนะครับ แปลว่าเมษายน เดือนสี่ เมษายน นั่นเอง ต่อกลับมาโยอีกแล้ว โย ขีดตรงปลาย โค้ง <laughs> ทะลุ ทะลุ แล้วก็นี่ ชวบ อืมชวบแล้วก็เอิญ อ่า สวยก็จะกลายเป็น โยม ไม่ใช่โยนิ่ง โทษทีครับ โยนิ่ง นะครับ โยนิ่ง ก็คือสี่คนนะครับ วิธีการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ บางทีมันอาจจะต่างกันเนาะ เราต้องฝึกทีละนิดนะครับ ดังนั้นสรุปตัวซึก็เป็นอัน ตัวโคก็เป็นชิ้น ตัวห้อง นะครับ ก็เป็นแท่ง ไม้ก็เป็นแผ่น นะครับ ชีงาซึมันเป็นเมษายน อันนี้ต่างกับชาวบ้านเขา โยนิ่ง คำว่านิ่งก็คือจำนวนคนนั่นเองนะครับ โอเค เพื่อนๆลองฝึกเขียนเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราพัฒนาใน step ถัดไป เพราะว่าถ้าเราได้ hiragana แล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะไปฝึกคาตาคานะ พอเราเก่งคาตาคานะปุ๊บ เราถึงจะไปคันจินะครับ เพราะว่าพื้นฐานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของคันจิก็คือคาตาคานะนะครับ แต่คาตาคานะพื้นฐานมันมาจาก hiragana ดังนั้นตอนนี้เราเลเวลหนึ่งครับ ไป hiragana ก็เลเวลสอง เอ้ย hiragana คือหนึ่งคาตาคานะสองคันจิสามโอเคเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากถูกใจแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย